อีนะแก แกตายซะเถอะ อีนะแก แกตายซะเถอะ เออ ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันจะจัดการแกเอง ฝีมือฉันเอง ย่า เฮ้ย เฮ้ย มันหัวจะมัน มานี่ นี่แน่ เป็นไงอะ มานี่ โอ้ย เป็นไงอะ สะใจไหมน่ะ โอ้ ไม่สะใจเลย เฮ้ยอะ เออ วักเลิกกัน แน่ ไปกันได้เว้ย ไอ้กระเจี๊ยกกากจังวะ มึงเรียนรู้จักดูตาแบบไม่ได้เหรอ หน่อย นี่แหละ ฟัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันหายไปไหน เล่นหนังไงเนี่ย ไอ้เจ้าโง่เฮ้ย เออ เออ ไม่เอา สู้ไม่ เป็นไงเนี่ย สู้ไม่ได้แล้วใช่ไหม เฮ้ย เออ อะไรกัน จะบอกนะว่า พลังของฉันเริ่มจะกลับมาแล้วสินะ อะไรนะ ของแกเนี่ย <laughs> มันน่าสนุกดีดิ ว่าแล้วเชียวพลังได้กันจะกลับมาแล้วสินะ <laughs> ฉันจะอาละวาดให้เธอสุดลิ้นให้สะใจเลย ขอทะลวงไส้แกหน่อยดิ มานี่เลย ยาย เฮ้ย เฮ้ย มาบ้าบอล อู้